อิ่มไหม
ค่ะ
อิ่มไหมคะ
ยังไม่ได้
สวัสดีค่ะคุณแม่วิดีโอค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เชฟของเรานะคะร้านพริกไทยค่ะ
จากร้านพริกไทยค่ะปา
มาดามพริกไทยนะคะ
มาดามพริกพริกหน้าพริกหลังค่ะ
นี่ค่ะ
แซบเวอร์แซบแสบเข้าไปถึงข้างในเลยนะคะ
แซ่บเวอ ร์
เดี๋ยวดูอาหารก่อนนะคะ โอ้โหหน้าตาเหมือนเจ้าของเลยอ่ะ
อ๋อไม่พอดี
แสบมาก
ไม่กล้าพูดกลัวเขาจะฟ้องร้องคือเนนอะไรเนี่ยคำอะไรสักอย่างเขามาเปิดร้านให้
เฮ้ย
ถ้าพูดไปเดี๋ยวเขากลัวจะฟ้องร้องอีก
เน้นคำมาเปิดร้านให้มาเลย
ว่าหน่อยตกลงว่ามาดามจันหน่อย
เดี๋ยวจะถ่ายพี่ๆนะคะ สวยใหญ่เลย สวยใหญ่เลย
ถ่ายใหม่กลัวโดนติดร่างแหเนี่ยมีรถลอย2 คันน่ะ
อัลเลอ อร่อยไหมคะจิ๊บอร่อยไหมแซ่บบ่
พิซิล่า
แพสซิร่าอร่อยไหมกินอะไรเนี่ย
ไม่เหลือแล้วอ่ะ
โอ้ คุณแม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่คุณน้องสวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไงคะอาหารอร่อยไหม
ไส้อั่วอร่อยมาก
ไส้อ่อยอร่อยมากโอเค
อร่อยมาก
ว่าไงครับ
ไม่มีหนูกินนะแม่ อยากกินหนูไม่มีหนูกิน อยากกินหนูไม่มีหนูกิน
เหลืออะไรบ้างเนี่ยอันนี้คืออะไรเนี่ยโอ้โหอาหารแล้ววันนี้ถาดเปล่านะคะอันนี้ถาดเปล่าอร่อยมากก็คือถาดเปล่า อ้าว เจ๊ทำอะไรคะเจ๊ เจ๊ทำอะไรอยู่
นี่ค่ะมารับประทานอาหาร
กินอะไรเนี่ย
มารับประทานอาหารทิ้งลูกไว้ทางนู้นค่ะ ให้คนอื่นดูไม่รู้ใครดู
เอาคุณน้องกินอะไรเนี่ยเร็ว
สวัสดีค่ะ
อิ่มหรือยังจ๊ะ
อิ่มแล้ว
อวยพรอวยพรหน่อยอวยพรให้พี่มินาหน่อยแล้ว
ก็รู้จักกับพี่มินามา2 ปี ขอพี่มินาความสุขมากๆกับชีวิตคู่แล้วก็
เสียงดังๆดังๆเลยเพราะไม่ได้ยิน
ขอให้พี่มินามีความสุขมากๆแล้วก็หวังว่าคงมีทีของฉันบ้างนะ ดังเลยไม่ได้ยินเลย
โอ๊ย เลิศ
สวัสดีค่ะ ก็ยินดีเนาะวันนี้เป็นเกียรติที่ได้มางานของพี่มีนาขอให้พี่มีนาครองรักกันนานๆค่ะ แล้วก็ความสุขมากๆค่ะ
จ้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายจ้า
เจ๊ข้างนอกด้วยนะข้างนอกด้วย
โอ้โหอันนี้มึง
กินอะไรหรือยังเนี่ยเจ้าสาว
กินอะไร กินอะไรอยู่
มีกะทิ
เธอต้องบอกว่าทำท่าแซ่บสุดแซ่บแซ่บ
เดี๋ยวถ่ายเจ้าสาวหน่อย
อาจารย์ยิ่งศักดิ์มาแล้วเร็วๆแซ่บเวอร์
ไม่มีค่ะเพราะว่า
ยายแซ่บไหม